สวัสดีครับสมาชิก Fusion Design ทุกท่าน วันนี้เราจะมาทำผ้าม่านกันนะครับ ที่ติดค้างกันไว้ เมื่อหลายวันแล้วนะครับ ขั้นแรกครับให้ไปที่ไฟล์นะครับ เลือก New นะครับ ตัวทีครับไปที่ไฟล์นะครับแล้วเลือก New คือการสร้างกระดาษใหม่ครับ ก็จะมีโปรไฟล์คือ ขนาดของกระดาษนะครับ ผมใช้เป็น Custom แล้วกัน ไซส์นะครับ อันนี้ไซส์อะไรก็ได้นะครับ มันไม่จำเป็น การส่งสต็อกไม่อยู่ที่ไซส์ตัวนี้ มันอยู่ที่งานมากกว่านะครับ อันนี้เป็นแนวตั้งแนวนอนครับ ผมใช้เป็นแนวนอนนะครับ สำคัญที่คำว่า Advanced ครับ ให้คลิกที่ Advanced ครับ มันจะมีโหมดให้เลือก ให้เลือกตรงที่ชื่อว่า อาร์ จี บี นะครับ โอเค ที่เหลือก็ปกติ ผม cancel นะครับ เพราะว่าผมมีไฟล์อยู่แล้ว ถ้าทุกท่าน ยังไม่มีก็กดโอเคได้เลยนะครับ โอเค เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ว่าไอ้ม่านตัวนี้มันทำยังไง โอเค ผมขยับนิดนึงแล้วกัน ให้สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ สี่เหลี่ยมตัวนี้คือตัวที่จะเป็นผ้าม่านที่เราเห็นอยู่ตรงนี้แหละครับ ใส่สีอะไรไปก่อนก็ได้ครับ เป็นวัตถุ สมมติเป็นสีเทาแล้วกันนะครับ ปลา ไม่มีเส้นนะครับ ให้เลือกวัตถุเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้ ไม่มีเส้นนะครับ โอเค นี่คือเป็นสีดำนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับเราจะใส่เส้นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเส้น gradient mask นะครับ เหมือนกับที่เราทำไข่ทำ ผลไม้นะครับ เราจะทำ gradient mask ให้มันเป็นผ้าม่าน ไปที่ Object ครับ เลือก Create Gradient Mask นะครับ ในส่วนของ Row เราใส่เป็นศูนย์ ครับ ส่วนของคอลัมน์ ส่วนคอลัมน์คือส่วนนี้นะครับ ผมซอยเอาทีๆเลยก็ได้ครับ ถ้าเราใส่ไปเยอะก็จะมีจุดให้ดึงเยอะ ม่านของเราก็จะเนียนขึ้น ผมลองสัก ลองสักยี่สิบแล้วกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแฟลตธรรมดา โอเค พรีวิวดูตัวอย่าง ก็คือตรงนี้เราจะใส่เส้น เราจะใส่สีตามเส้นที่มันโผล่ขึ้นมาตรงนี้ ผมเอาที่ยี่สิบแล้วกัน โลเราไม่ใส่นะครับ เราจะใส่เฉพาะแนวตั้ง แนวนี้ แนวนอนเราไม่ใส่ เราใส่เป็นหนึ่งไว้ก่อน โอเค นะครับ ทีนี้เรามาดูว่ามันทำยังไงนะครับ ขั้นแรกครับ ให้เลือกที่ลูกศรสีขาวนะครับ เราจะใส่เส้นตรงนี้นะครับ ให้คุมจากบนลงล่างมาอย่างนี้ ก็คือถ้าตามตัวอย่างก็จะเป็นเส้นของเส้นตัวนี้ ผมใส่แบบสับหว่างแล้วกันเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สับกันไปเรื่อยๆนะครับ ให้เลือกสีตรงนี้ครับ เปิดสีขึ้นมา เลือกเป็นสีเทาๆนะครับ ไม่ถึงกับดำมาก ประมาณนี้ ไม่ถึงกับขาวมากประมาณนี้แล้วกัน ใส่ให้ครบทุกตัวเลยครับ ไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาทำการ ดัดแปลงแก้ไขเส้นให้มันได้เชฟตามที่เราต้องการ ใส่ไปให้ครบก่อน ผมใส่แบบสับอย่างนี้แล้วกัน ใครจะเว้นแบบสองแบบสามก็ได้นะครับ อันนี้ต้องลองเล่นดูก่อน โอเคครับผมใส่ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน โอเคโอเคใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆเป็นสีเทาสลับสีขาว โอเคเราได้สีแล้ว ทีนี้เราจะมาดึงเชฟให้มันเหมือนกับตัวอย่างตรงนี้นะครับก็คือให้มันผิวไหวเป็นม่านแบบผิวไหว ให้คลิกที่ลูกศรสีขาวนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้ก็คือ handle มันนี้ดึง นะ สีดำก็ต้องดึงเหมือนกัน ส่วนที่เป็นสีดำคือส่วนที่จะเป็นร่องตรงนี้ครับที่มันเป็นหลืบดำๆนี่แหละเป็นร่องผ้าม่าน ส่วนที่เป็นสีเทาคือส่วนที่จะเป็นสีที่มันโชว์ขึ้นมาส่วนนี้ อันนี้แล้วแต่เลยครับดึงได้ตามชอบตามจินตนาการเลยว่าม่านมันจะผิวประมาณไหน โอเคลองเล่นเล่นดูก่อนดูว่า โอเคดึงไปเรื่อยๆครับ ลูกศรสีขาวนะครับคุมเลือกจุดก่อน แล้วก็ดึง ให้มันเป็นม่านแบบผิวไหวตามที่เราต้องการทำไปเรื่อยๆครับจนครบ ถ้าตรงไหนมันใหญ่ไปเล็กไปก็เพิ่มหรือลดอะไรได้นะตามสบายได้เลย โอเคดึงไปเรื่อยๆนะครับ เวลาดึงครับอย่าให้มันใกล้กันอย่างนี้มากเพราะว่ามันจะ มันจะเป็นเส้นขีดตรงนี้มันจะเป็นร่องใหญ่ๆเอ้ยมันจะเป็นร่องแบบ ร่องแบบติดกันมากไม่สวยก็ให้มันขยับมานิดหน่อยประมาณนี้ ปรับไปเรื่อยๆครับตามต้องการเลย โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค เลย อันนี้แล้วแต่จินตนาการนะครับว่าใครจะไปด้านไหนด้านซ้ายด้านขวาแล้วแต่ ปรับไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเราค่อยมาดึงทีหลังก็ได้ให้มันได้เชฟตามที่ต้องการก่อน ก็ปรับนิดนึง โอเคอันนี้คือเชฟผ้าม่านผมนะอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ต้องทุกท่านก็ลองดึงดูแล้วกัน เอาคร่าวๆนะครับ นี่มันเป็นรูปร่างมันก่อน ถ้าท่านไหนอยากเพิ่มเส้นนะครับ เพิ่มเส้นเข้ามาสมมติว่าตรงนี้มันกว้างไปเราอยากเพิ่มเส้นเข้ามาตัดมันก็คือใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Mask Tool ได้เลยครับมาคลิกที่เส้นตรงนี้ มันก็จะ มันก็จะมีเส้นโผล่ขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งเราก็สามารถ เพิ่มสีเพิ่มอะไรของมันได้นะครับ อันนี้ตามสบายได้เลยครับ โอเคปรับปรับไปปรับมาให้มันสวยๆประมาณนี้ โอเคครับ สมมุติว่าผมได้แล้วแล้วกัน อันนี้เชฟผมยังไม่ค่อยสวยนะ ลองลองปรับกันดูครับ ลองเล่นดูครับว่ามันจะไปทางไหนสวยอะไรสวย โอเค สมมติว่าผมได้แล้วนะครับ ต่อไปครับให้เราสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมารูปหนึ่ง ให้มันใหญ่กว่าตัวที่เราสร้างไปเมื่อกี้นะครับ สี่เหลี่ยมตัวนี้ครับคือตัวที่จะเป็นสีของผ้าม่าน ให้ใส่ตัวที่มันเป็นสีเข้มๆนะครับ สีเข้มถ้าสีสว่างนี้จะไม่สวย ผมเลือกเป็นสี สีน้ำเงินตัวนี้แล้วกันนะผมปรับให้มันมืดลงนิดนึง เสร็จแล้วเอาไว้ข้างหลังครับ Send to back ไปเลย โอเค กลับมาที่ผ้าม่านของเราครับ ให้คลิกที่ผ้าม่านของเราเนี่ย เปิดเมนูที่ชื่อว่า Transparency ครับ Windows Windows Transparency ก็คือตัวปรับ มันจะมีตรงนี้ครับคำว่า normal เนี่ย เลือกคำว่า hard light ครับ เลือกคำว่า hard light โอเค ที่เป็นสีขาวของผมใหญ่ไป มันเลยไม่สวย ตรงนี้ครับ เราลองปรับให้มันเล็กลง ส่วนที่เป็นสีขาวตัวนี้มันเยอะไป ผมล็อก background ก่อนนะครับ ให้คลิกที่ layer background ครับ ตัวนี้กด Ctrl สองครับเพื่อเป็นการล็อก โอเค ผมจะมาปรับอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้มันไม่สวย โอเคครับ สี สีที่เราใส่ไปตอนแรกอ่ะ มันสว่างไปนะ ให้กลับมาที่สีเทาตรงนี้ เมื่อกี้ผมใส่สีประมาณช่องนี้ มันดูสว่างไป ก็ลองกลับมาเทานิดนึง ก็ลองไล่ดูเลยครับ ดูดีขึ้นแล้วนะครับ คุมแล้วก็เปลี่ยน คุมแล้วก็เปลี่ยน โอเค ดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ลองลองเล่นกันดู ไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ โอเค เทปอาจจะไม่สวยนะครับ ทุกท่านก็ลองเล่นปรับดูกันแล้วกัน แค่การบอกวิธีทำนะครับ ส่วนไอเดียก็ท่านก็ตามสบายไปเลย โอเค ลองเล่นๆดูครับ สีตรงนี้ ก็ลองเล่นว่าทำไมสีขาวแล้วไม่สวยนะ ก็ลองปรับมาทีละ step ดู มันจะได้เข้ากับงานของเรา โอเค ไปเรื่อยๆครับ เรื่อยเลยครับ โอเค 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 โอเคครับ ม่านผมก็ดูมี เหมือนม่านขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้มันไม่เหมือนเลย ทีนี้สมมติว่าเราจะเปลี่ยนสีนะที่ผมบอกว่า สี background สีน้ำเงินเนี่ย ก็คือสีของม่าน ผม unlock นะครับ กด Alternate Control สอง unlock มันขึ้นมา ผมลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นดู เห็นว่าม่านจะวิ่งตาม จะเปลี่ยนตามสีที่เราเลือก ก็อย่างที่ผมบอกครับ ผมแนะนำให้เป็นสีเข้มๆแล้วกัน ถ้าเป็นแดงก็เป็นแดงเข้มไปเลย แดงมืดๆนะครับ จะสวยประมาณนี้ ครับ เมื่อกี้เราทำม่านได้แล้ว เสร็จแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดเราจะใส่ pattern เข้าไปในม่านนะครับ เราจะทำยังไง ก็คือให้ม่านตัวนี้มันมีลายผ้าลายอะไรมานะครับ ก็ให้เราหาลาย pattern ที่ต้องการมาใส่ได้เลยครับ ผมมีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู ว่ามันทำยังไง เครื่องจะอืดหน่อยนะครับ เพราะว่าเปิดมาทั้งวันแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ผมมี pattern เตรียมมาแล้วคือตัวนี้นะครับ ก็ให้เราเอาลากมาใส่มาวางทับได้เลยครับ pattern ต้องไม่มีพื้นหลังครับ ต้องเป็น pattern แบบโปร่งๆมีแค่ลาย มีแค่ลายวัตถุ ไม่มีพื้นหลัง ไม่ใส่พื้นหลังขาว ไม่ใส่พื้นหลังสีอื่นนะครับ เสร็จแล้วครับให้เลือกตรง transparency เมื่อกี้ที่เราเปิดขึ้นมา ก็คือตัวนี้นะครับ เปลี่ยนให้เป็นลองเปลี่ยนเป็น dark darken ดูครับ ก็คือมันจะมันจะทำให้กลืนกับ background ไปเลยประมาณนี้ หรือถ้าเกิดลาย pattern เรายัง สว่างไปนะครับ หรือว่ายังชัดเกินไปแล้วก็มาปรับที่ opacity ตรงนี้ลง ผมให้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะดูดีขึ้น หรือว่าลองปรับสัก ห้าสิบหกสิบ ก็ได้ครับ เพราะลาย pattern นี้ก็มันก็คงไม่ชัดมากนะครับ คงกลืนกับ background พอดี โอเค น่าจะสวย สักแปดสิบ เจ็ดสิบ นี่ก็ได้ครับ โอเค อันนี้คือการใส่ลาย pattern นะครับ ถ้าเกิดเราจะส่งก็เหมือนเดิมครับ เมื่อกี้ผม back ไปแล้ว ผม delete ออกก่อนนะ โอเคครับผม ผมสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะทำลายเป็นมีลายส่ง เหมือนเดิมครับ คุมอย่าให้เลย ออกมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราจะเอาแค่ส่วนที่มีวัตถุกับมี pattern เอาของประมาณนี้ แค่ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็ โอเค ทีนี้ลองเปลี่ยน สีผ้าอีกรอบดูครับ ผม เปลี่ยนหลายรอบแล้วยังไม่ถูกใจเลย โอเค สีฟ้านี่ก็ ฟ้าก็ไม่เลวครับ ก็โอเคพอใช้ได้ โอเค ผมเอาสีนี้แล้วกัน สร้างสี่เหลี่ยมครับ ครอบ เมื่อกี้ผมสร้างไปแล้ว โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมสร้างไปแล้วนะครับ ก็คือให้ สี่เหลี่ยม ตามช่องนี้นะครับ ไม่ต้องใหญ่เกินวัตถุ โอเค คลิกทั้งหมดครับ คลิกขวาเหมือนเดิมครับ Make Clipping Mask นะครับ เราก็ส่งไฟล์นี้ขายได้เลยนะครับ ก็ถ้าท่านไหนครับมีปัญหาในการส่งไฟล์ที่มันมีขนาดใหญ่ ครับเราสามารถแก้ไขได้โดยการ ย่อไฟล์ให้เล็กลงครับย่อลงกด Shift Alternate ย่อลงทีละหน่อย โอเคย่อลงย่อลงย่อลงแล้วลองเซฟดูครับว่าไฟล์ ได้ตามที่เขาต้องการหรือเปล่า เขาให้ส่งไม่น่าไม่น่าเกินสิบห้าเมกนะครับถ้าไฟล์ท่านไหนเกินก็ มาเข้ามาแก้ไขมันซะ โอเคผมย่อลงประมาณนี้แล้วกันนะครับเครื่องผมช้า ช้าแล้ว โอเคครับ น่าจะได้ โอเคนะครับ โอเคก็ เวลาเซฟก็ไฟล์ครับเวลาเซฟส่งสต็อก ไฟล์แล้วก็ save as นะครับ save as หาที่หาที่วางครับ ตั้งชื่อนะครับชื่อไฟล์ที่เป็น เอ ไอ ไฟล์ Illust กับไฟล์รูปต้องเป็นชื่อเดียวกันเป็นชื่อผมตั้งว่า Fusion Fusion Design สมมติ Design Z I Z I G H เปลี่ยนตัวนี้เป็น อี พี เอส ครับ สต็อกจะเลือกใช้เฉพาะไฟล์ อี พี เอส เท่านั้นนะครับ โอเค เซฟครับ มันบอกว่าหาที่ไม่เจอ โอเคเข้า Document ลองตรงนี้แล้วกัน เซฟครับ แล้วก็มันจะมีหน้าต่างเตือนขึ้นมาว่าให้เราเลือกเวอร์ชันอะไร ตรงนี้ขึ้นมาแล้วครับให้เราเลือกเป็น อี พี เอส สิบ นะครับ อี พี เอส สิบ แล้วก็กดเซฟได้เลยครับ มันก็จะวิ่ง ตอนนี้กำลังไฟล์กำลังเซฟอยู่ โอเค โอเคผมไม่รอแล้วกันนะครับเครื่องผมช้าแล้ว ก็ประมาณนั้นครับการทำผ้าม่านที่ผมบอกไว้เมื่อกี้แล้วก็การใส่ pattern และการเซฟไฟล์ ผมไม่ได้รอให้หยุดให้มันเสร็จเพราะว่าเครื่องผมช้า ก็โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับก็รอติวเตอร์ใหม่ๆได้ ตาม นี่แหละตามเพจที่ผมสร้างให้นี่แหละจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆใครมีคำถามอะไรก็ โพสต์ได้ครับขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ